เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะเป็นคนแบ่งผสมน้ำยาใส่ถังให้เนาะ ไม่อนุญาตให้เอาน้ำยาแบ่งเป็นขวดไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันเกิดกรณีนะกลัวมีคนมีเด็กเล็กหรือว่าคนไม่รู้อย่างเงี้ยเขาหยิบ ไปดื่มอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอันตรายเนาะมันมีกรณีเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่แบ่ง ให้เจ้าหน้าที่เขาจะผสมใส่เนี่ยถังที่เราเตรียมมา ทีนี้คอกไหนที่ ไม่มีถังของตัวเองอาศัย ถังของคนอื่นก็แจ้งเขาด้วยนะ ว่ารวมในไอ้นี่ของเราแล้วมันกี่ข้อกี่ข้อ หนูจะขอเก็บข้อมูล กับผู้ช่วย ตรงนี้หมู่ 2หมู่7หมู่11ค่ะ ไหนล่ะ มีแต่หมู่7บอก หมู่11ก็ยังไม่มา ไหนเราผู้ช่วยเพิ่น
ครับขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เกษตรกรที่ จะนำ ยาไปพ่น นะครับตาม คอกวัว นะครับ จะต้องนำถัง ฉีดยามาเท่านั้นนะครับ เพื่อ ให้ง่ายขึ้นแล้วก็ ปลอดภัยนะครับก็คือให้ เกษตรกรนั้นได้นำถังมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะผสมยาใส่ในถังนะครับให้พี่น้องไป ที่บ้านแล้วก็ไปนำน้ำเข้ามาผสมใน
ผสมยาแล้วไปใส่น้ำที่บ้าน
ถัง นะครับฉีดพ่นตามคอกวัวนะครับ
เดี๋ยวมันหนัก
ให้สม่ำเสมอนะครับไม่จำเป็นต้องไปฉีดพ่นให้มันหมดถัง
กะว่า ถังหนึ่งถังหนึ่งนั่นแหละที่บ้านนั่น
ทั้ง ถังเลยนะครับ ก็เอาไว้พ่นเป็นระยะระยะก็ได้นะครับ
ใครไม่มีถัง ก็แบ่งกันเอา
ที่เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่านะครับถ้าให้พี่น้องนำขวดนำอะไรใส่ยาไปที่บ้านนะครับเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับเด็กนะครับ บางทีเด็กคิดว่าน้ำกินก็ นำมาดื่มแล้วก็จะเป็น นะครับเป็น อันตรายกับเด็ก นะครับ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะ ตวงนะครับยา นะครับ ผสมเรียบร้อยแล้วใส่ถังให้ เกษตรกรนั้นนำไปพ่น
เอาไว้พ่นหลายๆเที่ยวนะ
คอกวัว ถ้าใครไม่มีถังนะครับก็อาศัยที่ คอกวัวที่ใกล้เคียงกันนะครับนำไป พ่นนะครับให้ ทั่วๆนะครับ
ให้เอาถังฉีดมาอย่างเดียวเด้อ
ถ้า หากว่าเกษตรกรนั้นไม่พอ
กันร้อนเขาไม่ผสมให้ได้น่ะ
ก็ขอ กับทางเทศบาลใหม่นะครับ ไม่อยากให้นำ ขวดยานั้นไปเก็บไว้ที่บ้าน เกรงว่าจะเป็นอันตราย หรือบางทีก็อาจจะผสมไม่ได้สัดส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับ ของกอง สาธารณสุขเทศบาลตำบลกระหวันนะครับได้
ยายพุทธ เจ้าบ่มีถังฉีดยาบ่
ชี้แจงไปแล้วนะครับ
บ่มี คุยกันกับพวกเขามีที่ไรเขาไปพ่นให้เขาบ่ให้ได้ก็ร่อนนั่น ผมก็ประกาศแล้วเด้ ว่าให้เอาถังฉีดยามา คือเขาสิผสมใส่ในถังแล้วก็ไปอันนี้ ของเพิ่นมีอยู่บ่
มีแต่ของยายอ๋อ
กันนั่นแล้วกับของยายออกคือบ่มา
อันที่เฮียนเพิ่นพุ่นแหล้ว
เขาบ่ให้เด้นั่น เขาสิผสมใส่อันนี้ให้แล้วก็ไป บ่แม่นว่าไปพ่นเที่ยเดียวอ่ะ ไปพ่นหลายๆหลายๆเที่ยว เที่ยละเล็กละน้อยนั่น
เอาไปผสมถัง ใส่ของยายอ๋อของยายอ๋อก็อยู่บ้าน
เจ้าก็บ่เอามาเนาะไปถามเขาเบิ่งไป ยายแก้วมีถังบ่แม่นบ่นั่น นั่นก็คุยกับยายแก้วให้ยายแก้วเราพ่นให้น้ำ ยายพุทธ
บ่อันเฮาเอาใส่ถังจังสีไปใส่ถังยายอ๋อผสมสีบ่ได้
ผมบอกแล้วว่าให้ถามเขาเขาสิให้เจ้าว่านั่นถามเขา มันบ่แม่นเป็นหยังสิบ่ให้นั่นเห็นบอกเขาประกาศแล้วว่าเขาย่านเอาไปไว้เด็กน้อยไปกินไปหยังจังซี่นะมันอันตรายเข้าใจบ่ เออ มันบ่แม่นขอขวดเขาก็เขาบอกให้เอาถังมาเนาะ
บ้านติดกันเนาะ ถังนึงนี่มันพ่นได้อยู่
ใช่ นี่เจ้าก็คุยกับยายแก้วทีเราให้ยายแก้วพ่นให้น้ำนี่ยายละไมนี่น้ำ เออ
ถ้าไม่พอยาหมดปุ๊บมาขออีกครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าให้ไปอย่างนั้นกลัวครับมันมีแล้ว
เขากลัวมันอันตราย
ครับผมเดี๋ยวใส่ให้
เออนั่นแหละคือความหมายของผมนั่น
บ้านใกล้เรือนเคียง
บ่ได้
ครับหลังจากนี้นะครับเกษตรกรก็จะได้นำ ยานะครับไปพ่น ที่คอกวัวของตัวเอง ของแต่ละคน
เอ๊ยยายจะว่าบ่เข้าใจหรือจังไดตัวว่าก็เอากับยายมาละละไม่
นะครับที่ เลี้ยงวัว วันนี้นะครับผมผู้ใหญ่ลี กันเจ็ดเก่านะครับ
เอาเป็นขวดไปเลยหั่น
ซึ่ง
เจ้า
รับผิดชอบในพื้นที่
นั่นแหละ
ของหมู่ที่7 นะครับ
เจ้านี่เป็นคนเว้าบ่เข้าใจอีหลีเนาะ
ได้ประสาน กับเจ้าหน้าที่แล้วก็เกษตรกร
ครับผม
นะครับให้ มารับยาที่บริเวณวัดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ